สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท เวสเปียริโอประเทศไทยจำกัด ไทยเจริญอะไหล่ยนต์จำกัด ผู้แทนจำหน่าย Star อีกหนึ่งทางเลือกใหม่ของสกูตเตอร์จาก LML อ่ะหลังจากที่เรา ไล่เลียงบรรดาสมาชิกเราเข้ามาประจำที่รถกันเรียบร้อยแล้ว
นะ
อันนี้เราเปิดกันที่รถประธานก่อน
รถโกเสียมแห่งตลาดห้วยกระบอกนะครับ
ครับผม อันนี้เป็นยังไงครับอ่านครับ
คอซ่าแฮนด์ดอป
คอซ่าแฮนด์ดอป
อ๋อ
นะครับไม่คนธรรมดาไม่ขี่
ที่เขาบอกว่าที่ประเทศอินเดียผลิตให้โกเสียมคนเดียวเลยใช่ไหม
คันเดียวด้วย
คันเดียวด้วยไม่ limited อ่ะ
เป็นคอซ่าอินเดียนะแฮนด์ดอป
limited อ่ะ
ใช่
นะฮะ
ครับ
เมื่อก่อนเล่าประวัติโกเสียมหน่อย เมื่อก่อนโกเสียมสมัยเล่นรถด้วยกันเนี่ย เห็นคอซ่าไม่ได้ ต้องยังไงครับจันหนุ่ม
ซื้อ 8,000 ไม่ขี่ด้วย
ครับผม
บอกยกกลับบ้านเลยเดี๋ยวไปขายโอ้โห
โอ้โหไม่ขี่ด้วย
ขนาดนั้นไม่ขี่ด้วย
ถึงขั้นขออนุญาตนะครับใช้คำหยาบถึงขั้นเอาขาเขี่ย
หาเคลียร์
ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นจริงไหมครับจริงไหมครับอัน
ไม่เอา 8,000 ทะเบียนโอน 8,000
สมัยก่อนโกเสมเขาเดินสายเทพ
เดินสายเทพ
อ๋อมีศัพท์เดินสายเทพ
อ่าเดินสายเทพ
หยุดไปพักหนึ่ง
อ่าฮะ
กลับมาเจอราคารถผมร่วงทั้งหัว ไม่เชื่อเลยหมอไม่ดู อย่างนี้ไม่ผมยาวไม่ไว้ทั้งหลังข้างบนบอกไม่เหลือแล้วเจอราคารถ
อ่าฮะ อ๋อ สุดท้ายไอ้ที่ไม่เล่นไม่เล่นก็กลับมาเล่นคอซ่า
สุดท้ายขี่คอซ่าออกทริปครับ
โอ้โหคันนี้ไปไหนบ้างครับอันครับ
ออกทริป ออกทริป คันนี้ไปล่าสุดไปอุ้มผาง
อุ้มผาง นะไม่ธรรมดา
อุ้มผางไปอุ้มผาง
คอซ่า hand drop นะ
ครับ
รถอะดีอยู่แล้วไปที่คน
อ๋อโอเค อ่ะจบข่าวนี่เพื่อนไม่อยู่มาขอเมานิดนึงนะครับสนุกเชิญนี้ครับ
จบข่าว แม่ง เละเละ
คนที่สองครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อชาวครับผม
น้องชาวน้องชาว
ชาวน้องชาวอ่ะฮะน้องชาวขี่ตัวไหนครับ เอานึกไม่ออกอีกรถตัวเองรุ่นอะไรอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นอ่ะฮะ
อันนี้รถ อันนี้ น้องชาวน้องชาว
PX หัวเหลี่ยม
เพียงหัวเหลี่ยม
พี่เอกหัวเหลี่ยมอ่ะฮะ
นะครับ
เฮ้ยพี่เอกหัวเหลี่ยมเรายังไม่เคยรีวิวในรายการใช่ไหมจ๊ะหนุ่ม
คือประเด็นคือแบบมันเป็นเขาเรียกว่า PX ลูกเมียน้อย
PX ลูกเมียน้อยขยายความหน่อยครับจ๊ะหนุ่ม
เล่นสปริน เล่นสปรินต้องเล่นหัวเหลี่ยม เล่นทุเรียนต้องเล่นหัวกลมใครเป็นคนบัญญัติ
เออใช่ แล้วทำไมชาวถึงเล่นหัวเหลี่ยมครับ
แวกครับ
แหวกเอาจริงๆตรงๆนะแหวกหรือใครในนี้หลอกขายมาเอาจริง
โดนเขาหลอกขายมาครับผม
ๆโอเคนะความจริงปรากฏใช่ไหมจ๊ะหนุ่ม
PX เล่นหัวกลมอะไรอย่างเงี้ยพี่
จะมีคนบิดเบือนนะบอกว่า PX เนี่ยถ้าคุณเล่นคุณต้องเล่นเหมือนสปิน ต้องเล่นหัวเหลี่ยม แหวกไงแหวก
แหวกเดี๋ยว
สุดท้ายแล้วมันแหวกจริงๆสุดท้ายการใช้งานเป็นไงบ้างครับ
ดีมากครับผม
ดีมาก
สมรรถนะทุกอย่าง รถพร้อมซิ่งครับ
อันนี้ภาวะจำใจหรือว่าอะไรครับจำใจพูดหรือว่าโอเคหรือว่ามันเป็นเรื่องจริง
อ่า
ก็ เล่น
นิดนึงนิด
นิดนึงครับผม
เขาเขียนบทมาให้พูดกัน
โอเคอ่ะโอ้โหนี่เดี๋ยวได้เอาภาพไปให้ดูกันนะสวยนะผมชอบนะผมว่ามันแปลกดี
พี่เอ็กหัวเหลี่ยม
ครับผมอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
นี่ครับ
ชื่อแบงค์ครับผม
แบงค์ขี่
อันนี้
สปรินท์ครับผม
สปินหัวเหลี่ยม
ครับผม
ต้องบอกก่อนเป็นรถดั้งเดิมในกลุ่ม รถเอ็ดดี้แห่งห้าเสือห้วยกระบอกยุคแรก
ของ อ๋อเอ็ดดี้
นะครับยุคแรก
แล้วเอ็ดดี้พี่เอ็ดดี้เขาขายมาให้หรือว่าไงครับ
ก็ทาง เจ้าของร้านไอติมเคยติดต่อมาให้แล้วก็ครับคุณ
อ่า คุณนุน้องนุ
ชักนำมาชักนำมา
นุครับผม ชักนำมาแล้วก็เลยชอบ
ชักนำ
ชักนำมานะครับ
อ่าฮะ
ในการ
อ่าฮะ
เอ็ดดี้ซัดคัดแตกคามือมาหลายรอบ
แล้ว ขี่มากี่ปีแล้วครับได้มากี่ปีแล้วครับ
อ๋อเพิ่งเริ่มเลยครับเพิ่งจะเริ่มเลยครับ
เพิ่งเริ่มเลยโอ้ยินดีต้อนรับครับยินดี
เริ่มนะ
ครับผม
ต้อนรับนะครับผม
ครับผม
นะครับ
เราต้องฝ่าฟันอีกเยอะนะครับ
ครับผม
เฮ้ยเราจะรู้ว่าชีวิตไม่เพิ่งเริ่มจริงๆ
ชีวิตวงการสกูตเตอร์มันมีจริง
เราจะรู้แล้วว่าชีวิตไม่เพิ่งเริ่มจริง
อ่ะแล้วหนุ่มนี้มาถึงรุ่นใหญ่ของเราสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ตั้มครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รุ่นใหญ่ สวัสดีครับ เป็นหนึ่งในผู้ที่จับจอบไปขุดแรมสองครับ
ถูกต้องครับ จากท่าเรือใช่ไหม
จากท่าเรือ
วันนี้เอาอะไรมาโชว์เราครับ
ครับท่าเรือ
GS ครับ
GS นะครับเป็นไงรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
GS ผมรู้เลยว่าอันนี้รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
เป็นรุ่นที่แบบกลุ่มท่าเรือนี่แบบ หน้าวีขายเท่าไหร่นะแสนกว่าบาท
ยุคนั้นยุคนั้น
ยุคหน้าวีขายแสนกว่าบาท
อย่าไปพูดอย่าไปพูดใช่ไหมอาจารย์
GS แท้ขายคัน30,000 กว่า
โอ้โห
อยู่ในยุคนั้น
สุดยอด
ในยุคนี้แม่งแบบ
แล้วคันนี้เรื่องราวประวัติเป็นไงบ้างครับอาจารย์ครับ
คันนี้เพิ่งได้มาครับ
อ่าฮะ
นะครับ
เพิ่งได้มาแล้วก็
เป็น GS Custom
ยังไม่ทันได้
โอ้โหอาจารย์เสียงนุ่มเหมือนเช่นเคยเลยนะ10 กว่าปีอาจารย์ยังเสียงเหมือนเดิม
ครับผม
กี่สิบปีก็เหมือนเดิม
อ่าฮะ
ครับ
อ่าฮะเพิ่งได้มา
ครับผม
มีตกแต่งอะไรบ้างครับ
ยังเลยครับยังเดิมๆเลยครับ
เดิมๆเลย โอเคโอ้โหรถสวย
ครับผม
นะอาจารย์
GS
กระซิบเบาๆนะ
ครับ
ถ้าขายกระซิบนะ
ถ้าขาย
บอกกันนะ
ถ้าขายบอกนะ
บอกกันนะโอเค
โน่นต้องผ่านคนนั้นไปก่อน
โอเค ถึงท่านต่อไปครับ
ครับ
สวัสดีครับ
นะครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
มดครับมด
นี่ดู มดล่ำซ้ำมากเลยมดทองเส้น
ครับ
หมด
เบลเลอร์เลย
เจ้าของร้านอีกคนนึง
เจ้าของร้านอีกคนนึงอ่ะฮะ
นะครับขี่สปริน
มด
ที่
สปิน
สปรินหัวเหลี่ยมครับ
หัวเหลี่ยมอันนี้ได้มาจากใครครับในกลุ่ม
เป็นไง
มีพี่ติเล็กครับ
พี่ตีเล็ก
พี่ติเล็กเป็นคนจัดจำหน่ายครับ
นะ ที่ จัดจำหน่ายให้ครับ
เอเจนซี่เอเจนซี่
ติเล็กสกูตเตอร์จัดจำหน่ายครับ
อย่าว่าแต่เราเลยพี่เองก็ซื้อรถพี่ตีเล็ก
ครับ
เฮ้ยพี่ก็เดินมาเยอะ นะครับ
อ่ะ แล้วยังไงวันแล้วมีโอกาสไปขี่ทริปมีขี่อะไรกับเพื่อนๆไหมครับ
มีครับก็ไปกับพี่ชายก็ไป
อ๋อแสดงเราเป็นน้องชายนุ
น้องชายครับ
คือเขาไปกันบ่อยเพราะร้านจะปิดวันพุธเขาก็จะไปเที่ยวกันสองคนบ่อย
อ๋อ
ใช่ครับไปเรื่อยเปื่อยครับ
เล็บเปื่อย
เลยเปื่อยไปกันบ่อย
โอเคถ้าบอกเล็บเปื่อยพี่ข้ามนะโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ออกกันบ่อยออกกันบ่อย
อ่ะ
ครับดีครับ
นุเจ้าของร้านของเรา
สวัสดีครับ
ครับครับ
ของนุรถ
สปรินท์ครับ
จะเป็นหัวกลม
หัวกลมครับ
นะฮะ
นะครับแหม
ครับ
คิดยังไงที่เพื่อนๆแซวว่าเป็นรถแขกขายผ้าครับเอาตรงๆเอาตรง
ก็สปรินท์แล้วไงครับ
ๆอันนี้
ก็ได้
ก็ปิดแล้วไง
สปินแล้วไง
ใช้งานทุกวันครับไปตลาดไปเที่ยวทุก
อ่ะฮะ
วัน
daily use ใช่ไหม
เอ้ยคันนี้มันรถเก่าใครนะ รถเก่าแมน
ใช่ครับของคนชื่อแมน
ก็คือเป็นรถดั้งเดิมนครปฐมสกูตเตอร์เหมือนกันตั้งแต่ยุคแรกเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
คันนี้เครื่องดีมาก
อ่ะเดี๋ยวไงพูดเรื่องรถไม่พอแล้วต้องฝากไว้หน่อยพิกัดของร้านไอติม
ครับ ร้านไอ
ลายติ
ร้าน
ติมครับ
ม
นี่คือลอลิงนะ
ร้านไอติม ร้านลอลิงฮะจริงๆร้านไอติมเนี่ยก็ไม่ได้ขายไอติมอย่างเดียวก็มีอาหารด้วยมี
อ่ะพิกัดตรงไหนครับ ครับ
นะ
พวกสเต็กมีพวกอะไรก็
วันนี้โปรโมทได้เลยไม่เก็บตังค์ไม่เก็บตังค์เอาเลย
มาทานได้ครับแวะมาถ้ามาจากลูกแก
ครับ
ก็มาเลี้ยวมา 10 กิโลบ้านโป่งก็10กิโล
มันโป่ง
ครับ
ใกล้ๆครับแล้วก็ มาทักกันที่ร้านได้มาเจอกัน
นะ
ครับ
ใครขี่รถมาออกทริปผ่านแถวนี้แวะกันได้
ใช่ครับขี่ ครับขี่เวสป้ามาก็
ร้านติดแอร์เย็นสบาย
มาคุยด้วยกันได้ครับแลกเปลี่ยนกันได้ครับ
ได้เลย
น้ำแข็งฟรี
น้ำแข็งฟรี
น้ำแข็ง
น้ำเปล่าอร่อยด้วยจับมือครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยอดครับ
ครับ
อ่ะ
น้ำใจล้นเหลือ
น้ำแข็งล้นเหลืออันนี้อีกท่านหนึ่งครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
ชื่อลบครับ
ลบนะครับ
ชื่อลบ
ลบเป็น PX
PX 150ครับ
150
เดิมๆเป็นไฟเลี่ยมแบบคันน้ำเงินนะครับ
แล้วทำไม
แล้วทำไม ต้องเปลี่ยนเป็นไฟกลม
ใครบัญญัติผมถามจริงๆโลกมนุษย์อยู่ไม่ได้เพราะว่า
ใครบัญญัติ
PX จะเป็นหัวเหลี่ยมต้องไปเปลี่ยนกลับเป็นหัวกลมเพราะอะไรครับ
งงมาก
เพราะอะไรครับลบ
อืม
อันนี้ซื้อมาเป็นอย่างนี้หรือเปลี่ยนเอง
มันไอหัวบนมันไม่มีครับ ซื้อมาเป็นซากไงครับ
อ๋อ
อ๋อ
ซื้อมาเป็นซากฝาบนไม่มี
ไหนๆแล้ว
ใช่ครับ
เปลี่ยนทั้งหัวเลย
จัด
ใช่ครับ
หัวกลมซะเลยนะครับ
ครับ
นะ
เราเชื่อกับสิ่งที่เขาบัญญัติกันไหม
ไม่
ว่า
ว่าพี่
ต้องเป็นหัวกลมเนี่ย
ไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่ออ่ะฮะ
ครับ
เดี๋ยวไปลองแลกกับเพื่อนนะ
ครับ
ชาวใช่ไหม
ครับ
ไปถามกันแล้วแลกหัวกัน
ครับ
นะแล้วลอง
ครับ
feel นั้นดูว่าใช่หรือเปล่าถ้าใช่โทรกลับมาหาอาจารย์หนุ่มเลยว่าพี่ครับผมค้นพบทางผมแล้ว
ครับ
นะ
ครับ
โอเคอ่ะทีนี้มาถึงอันสุดท้ายรุ่นใหญ่ของเราครับรุ่นใหญ่ สวัสดีครับพี่ติเล็กครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ต้องคนนี้ซีผมครับซีผมครับว่า
นี่คุยกันมาตลอดทางว่าน้องถมหัวกระบอก16กิโล ตอนมาได้ตอนกลับไง
ถามจริงพี่ติเล็กในฐานะที่พี่เนี่ยพี่ติเล็กเนี่ยรุ่นใหญ่สุดในนี้ละแล้วเอาไฮเก้น
ขี่ไฮเคนมา
ไฮเก้นนี่ตอนนี้ได้มานานนะครับพี่
ได้มาปีนี้แหละครับ
แล้วเมื่อไหร่ไปครับ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วด้วย
นี่
ขายแล้วด้วย
ยืมเข้ามา
อ๋อยืมเข้ามา
ยืมเข้ามา
โอ้โห
อ๋อ
ขายไปแล้วแล้วยืม
ไง
อันนี้พี่ติเล็กนี่ฉายา
กลับมาได้
ANC
ครับ
นะครับรถน้องๆทุกคันถ้าใครอยากได้โทรหาพี่ติเล็ก
เป็นเอ นะครับสำหรับหญิงสาวหน้าตาดีจัดแนนฟรีไม่มีดอกนะครับ
ถูกต้องครับโอ้โห อันนี้เล่นสดนอกไมค์เลยนะครับพี่ติเล็ก
น้องใหม่ครับ
นอกไมค์พี่ติเล็กเดี๋ยวถามหน่อยทำไมพี่ติเล็กถึงหลงเสน่ห์เจ้าสกูตเตอร์มากมายหลายสายพันธุ์ที่ผ่านมือพี่
คือชอบหรือทำมาหากินหรือมันเป็นโอกาสของกำไร
แม้กระทั่งผมเองเนี่ยบางทีผมหารถเนี่ยผมต้องโทรหาพี่ก่อนเลย
มันมีความคลาสสิกอะครับแล้วก็เริ่มต้นจากเด็กๆบ้านอยู่ติดกับร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
ครับ
อ๋อ
อ๋อบ้านพี่เขาเองก็เป็นร้านมอเตอร์ไซค์เฮงเจริญยนต์
มอเตอร์ไซค์ตรงนั้น
ติดกับนี่ติดกับบ้านลุงชัย
เอานะสมัยก่อนครับ
สมัยก่อน
แล้วก็ เล่นมาเรื่อยอะครับ
ครับ
ก็ไม่ติดว่าต้องเป็นสกูตเตอร์รถอื่นผมก็เล่นหมดทุกอย่างอะครับที่ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์
โดนมาเยอะ
โดน
โดนมาแล้วทุกสัญชาติ
ส่วนมากไม่ค่อยโดนจะทำเขามากกว่า
นี่
โอ้โห
โอ้โห
นี่โดนผมทำเยอะ
นี่
โอ้ยไม่เป็นไรครับ
อันนี้เป็นการเผาการออกอากาศนะครับโอเคอ่ะพี่เล็กเดี๋ยววันนี้พูดคุยกันไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว
ครับ ครับ
เดี๋ยวพาไปเที่ยวห้วยกระบอกหน่อยว่า
ยังไงเดี๋ยวเราต้องขี่มอเตอร์ไซค์กันนะวันนี้พาชมหน่อยว่าตลาดห้วยกระบอกของเราเนี่ยมีร้านรวงผมว่ามันเป็นวินเทจอย่างด้วยนะ
ที่เขาบอกว่าเป็นตลาด100 ปีมันสวยยังไงเดี๋ยวเอาไปขี่รถเที่ยวกันนะครับ
โอเคเดี๋ยวนี้ Scooter Rama เราจะพาไปชมตลาดครับไปแล้วนะพี่
ได้ได้
โอเคครับ
อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป เวสป้าจะพาเธอไป หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอกว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้องกลัวอยากจะไปไหนแค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป จะพาเธอไปไม่ว่าไกลเท่าไร จะยากเย็นแค่ไหนฉันอยู่ตรงนี้ อยู่เคียงข้างเธอไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไร ให้เธอวางใจให้ฉันพาเธอไปให้ฉันพาเธอไปทุกที่ที่เธอต้องการ
เอาละครับหลังจากการที่เราพาสมาชิกห้วยกระบอก Scooter Club
ขี่นะครับชมเมืองตลาดเก่าห้วยกระบอกของเราแล้ว
ได้ดูวิถีชีวิตแล้วก็
นะ
บรรยากาศของเขาเรียกว่าตำบลสวยๆโอเค
ตลาดเก่าๆนะหมอ ครับผม
ก็เป็นที่สวยงามกันไปนะครับอาจารย์หนุ่มไงวันนี้
ครับ
Scooter Rama ของเราขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกันหน่อยครับ
ขอขอบคุณนะครับเวสปาริโอนะครับผู้นำตำนานดีๆกลับมาสู่ประเทศไทยนะครับไทยเจริญนะครับสตาร์150สตาร์200นะครับ4จังหวะเกียร์มือนะครับ
ครับผม
สมาคมคนบ้าสกูตเตอร์แห่งประเทศไทยนะครับ สถาบันกวดวิชาซูเปอร์แมทนะครับ
ครับ นะครับผมเอาวันนี้โอ้ปะทะลมมาเห็นสูงตึกเลย
อยากเป็นร้อย มาเรียนกับเรา นะครับ
<laughs> แล้วก็ช่องทางการติดต่อของเรานะครับติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราได้ที่ Facebook นะครับเป็นแฟนเพจ Scooter Rama ไปกดไลค์แล้วก็ดูความเคลื่อนไหวกันได้ถ้าใครอยากติดตามรับชมย้อนหลังนะครับก็เข้าไปได้ที่
ครับ
YouTube นะครับเป็น YouTube Channel ของเราพิมพ์คำว่ารายการภาษาไทยแล้วก็ Scooter Rama
ภาษาอังกฤษนะครับ
มีให้รับชมกันทุกเทปทุกตอนและที่สำคัญสปอนเซอร์หลักใจดีของเราอีกท่านหนึ่ง Vespa Forever Club
บ้า Forever Club by เตชะอัมพรนะครับคิดถึง
by ครับนึกถึง
New Vespa คิดถึงเตชะอัมพร
เตชะพรครับผมสำหรับวันนี้ Scooter Rama ของพวกเราลงภาพยนตร์แห่งสกูตเตอร์คลาสสิกครั้งแรกในสยามประเทศครับผมหมอโดมรถนิยมและ
อาจารย์หนุ่มนครปฐมครับ
ขอกราบขอบพระคุณ
ทุกคนนะครับ
นะฮะห้วยกระบอก Scooter Club ทุกคนนะครับว่าวันนี้พาเรามารำลึกบรรยากาศกันนะครับกลับมาเยือนถิ่นเดิม
ครับผม สนุกมาก นะครับความหลังเก่าๆนะครับ
ครับผมเดี๋ยวยังไงสัปดาห์หน้านะครับพบกันกับ Scooter Rama ครับไปดูว่าพวกเราจะนำ
ไปเที่ยวที่ไหนกัน
พา พวกคุณไปเที่ยวที่ไหนกันแล้วก็มารีวิวรถ
ครับผมมาเจอใครบ้างนะครับ
ให้เราได้ชมกันยังไงบ้าง
ครับ
พบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับสำหรับที่นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวสอนท้ายกลับไปด้วยนะ สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท เวสเปียริโอประเทศไทยจำกัด ไทยเจริญอะไหล่ยนต์จำกัดผู้แทนจำหน่าย Star อีกหนึ่งทางเลือกใหม่ของสกูตเตอร์จาก LML
อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป เวสป้าจะพาเธอไป หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอกว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่